โอ้ยไม่เหมาะกับฟูจิหรอกลูกกังฟูนี่แหละ
สวัสดีครับน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่ทางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ขอเสียงแฟนคลับน้องกังฟูได้แล้ว ให้ง่ายปานนี้กะสิมักอยู่บอกจังไหน
ให้อย่างเดียวว่าหาขาย
ก็หยอกแน่ก็ให้ บักชีดื้อ
ที่อ้ำ
เอาน้องพูดต่อไปแม่นไผบัดนี้จ้า
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้าหลานลุงกีน้องเออาน้องในปีหาจ้า
น้องมีลิ้นหลานลูกกีหลานเลยอ่านพะนะ
กูเสียว่าคนอยู่นี่เกินเครื่องฟังบ่รู้เรื่อง
เออน้องยังอายอายอยู่
เออหนูอายุจักขวบกับลูก
6 ขวบจ้า
6 ขวบน้องมิลิน6 ขวบเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องไหนบัดนี้
น้องลูกจ้า
โอ้ยเจ้าของแม่
น้องนู่นนี่ย่ามึงกูได้ดิ โทษตะเกียบหัวน้อง
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงมีหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความรักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่อำเภอวังสามหมอไหหลาดอยด้วยค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายในเร็ว
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ว้าย น้องจังไดจังไหนเหี่ยวเถอะ
กลายเป็นน้องแล้วจากมือแน่
คุณย่าคะ
ค่ะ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 
อันนี้มีเกมมาให้เล่น
มีเกมไหมเล่นเกมอะไรคะ
คุณย่านำหน้าเลย
ให้เวลาแค่1 นาทีนะ เขาเล่นเกม1 นาทีมันมีอยู่เอาจริงหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน
โอ้ย
ไอแม็กยูบอ
ไอแม็กก็อยู่ไอแม็กไปฉี่เอาที่นี่บอก
ฮะ กระเดื่องค่ะ
กระเดื่องห้างมึงตีเจ้าแดงมันห้างเลยดิ เมื่อวานกระว่านยังกระแฉแตก
มันกระเดื่องแห้ง
ไม่ได้กระเดื่องห้าง
ใครรู้แล้วจะมามีเงินย้อนหยัง
แม่ง
ย้อนมือกอง
นี่เลย ไม่ได้กระเบิดเป็นหมื่นซื้อของให้
แต่ก็บอกให้จอมดอกกันนุนุกระสายทุ่มแล้วหญิงแก่
จะเป็นเมาดีเนาะเลือดไหลทุ่มกันไปทุ่มเพื่อนไม่ได้มาทุ่มตายยังมือกอง
เอามาดูมือกองพวกเขาสิเป็นตัว
เอาถอนนี้จ้ะ
มือกองมือกองอะไรมันมามักจังสี่ดอกมันมักเท่า
อาจารย์ไหนเอาลูกไหน
เริ่มจากย่านุนะคะทีละคนเรียงมาถึงเยสา
ๆจ้ะไง
เริ่ม
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่ารักเรียวชิมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาขึ้นแม่เสือสาวมันขึ้นเป็นโอ่งคืบเลย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอว ลั่นเสียงดังอะดังปัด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 
เขาเรียนยังคันติได้เรียนน้ำเขาตัวเดี๋ยวหน่อยผ้าเรียนเนาะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้5ค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่า
โชคดีที่ผ่าน
เพราะว่าอะไร
คุณย่าเหมือนหนอนบ้องมาก
อะต่อแม่
ไพ่มาดิ
นาวาค่ะเรียน
นาวา เอาสิเอาสิเพื่อน เพื่อนกันเพื่อนด้วยนะ
เฮ้ยบอแมนคิวคู่จี
เอาเร็วๆ
หนึ่งสองสามแม่เสือสาวในตาสวย
พี่เขารอแล้ว
อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่ารองริม ชิมได้ไหม เอวลั่น เอวลั่น เสียงเอวมันลั่นเสียงดัง อะดังปัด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 
เนี่ย
ตามไปบัด
บาสคนสะกดเอลดีพันนี่จีเนาะ
น้องบัว
ว่าคนสักคนแล้วถามว่าน้องบัวลำพู
น้องบัวลำพูมาจากไหน
เอาด้วยมึงจะเสียหนักนั่งรถมาด้วย
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เนี่ย
เอวลั่น เอวลั่น เสียงเอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 
เต็ม10ไม่หัก
ยาย
ลูกศิษย์อาจารย์แม็ก
น้องบัวมาแล้วก็ต้องอุดร
น้องบัวมาแล้ว สาวอุดรขอกำลังใจให้สาวอุดรหน่อยเร็ว สู่เขาได้ละเต้นดีๆเด้อเต้นบ่ดีลูกให้ยางเมื่อเด้
เอ้า
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
ลูกกระโปงลูกคนดีนะ
เอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเสียงเอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ไม่เอาดีคือแม่มึงเถอะ ลูกอีไม้
เออ
เจะของในประเทศจังไหนบัดนี้
โอ้ยไม่มีคนร้องให้หนูย่า
เดี๋ยวย่าจะร้องเอง นี่บ่แพ้หมูเด้
ขออนุญาตนะคะมาสัตว์
ลองมาเลย
เสือสาว
ลองซะไหม
ขอเสียงว่ามีแม่เสือสาว ในตาสวย อ่อนระทวย
คือคนเมาอะไรยาย
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย
ไม่หยัง
เอาสิซะไป
หนูลองเองก็ได้
เออ เออ ลองเอง มึงสิถือไมค์ให้ ถือไมค์ให้เอา
โอ้ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองริมชิมได้ไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
เออ
เดี๋ยวนะคะ
ไม่หยัง
ก็สิเด้งในคอยแม่นบ่
ไม่หยัง
ใส่กระโปรงเขินอยากอายนั่นแหล้ว บอกแล้วว่าอย่าใส่ตัวนี้
เออ
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอาละ พอแล้ว พอแล้วลูก
ย่าคะ
ฮะ
ย่าลืมใคร
อะไรนะ
ลืมยายสา
พี่เออ
ไม่ไงเท่าแล้ว
เอาเร็ว
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น เสียงแอวมันลั่น เสียงแอวมันลั่น
ๆ โอ๊ย เงียบไหล
เอาเกิดมาสิสีเฮียภายในมื้อนี้
เอานะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องนะครับ กิริยาใดที่ลูกหลานเล่นไปนะครับ อาจสินะครับ พี่น้องบ่พอใจนะครับ บ่โอเคกะขอโทษขออภัย นี่คือความไร้เดียงสาของน้อยๆ เพียงแค่ 11 12 ปีเท่านั้นครับ
บอกง่ายๆ ก็คือ งานวันเด็กค่ะมื้อนี้
ฝากศิลปินตัวน้อยๆ ครับ จากหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง จักสี่คนห้าคนได้เด้อพี่น้องเด้อ เอานะครับ ขอนำพาพี่น้องครับ ไปพบกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้าย ก่อนเข้าสู่ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น มอบหน้าที่ให้กับพระเอกเสียงวิเศษ นี่คือน้องเคสศิลสิทธิ์ มอบความสุขครับ